อยากเป็นเจ้าของ Honda Accord ผ่อนเดือนละ 8,500 ดูคลิปนี้ครับ เครื่องยนต์ยังสวยๆอยู่เลยครับ ไม่มีเยิ้มนี่ดูขอบพวกนี้ไม่มีเยิ้มเลย สวยๆเลย เปลี่ยนเกียร์ smooth ครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่มีกระชากไม่มีกระตุกครับ เยี่ยมเลยการขับขี่คันนี้ คันนี้ผ่อนถูกมากเป็นเจ้าของได้ สนใจคลิปนี้ต้องดูเลยครับ กลับมาพบกับผมเซลบอยครับ อยากเป็นเจ้าของ Honda Accord ผ่อนเดือนละ 8,500 ดูคลิปนี้ครับสำหรับคันนี้ครับ Honda Accord ปี 2018 เป็นตัว 2.0 EL ครับ ใครอยากเป็นเจ้าของผ่อนเดือนละ 8,500 นี่เลย QR Code บอย add ไลน์ QR Code บอยครับ ได้เป็นเจ้าของคันนี้แน่นอนครับ มาครับ เรามาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกัน โคมไฟหน้าครับ ได้มาเป็นโคมไฟหน้าแบบ Full LED ครับ ไฟเลี้ยวเป็น LED อยู่ในโคมไฟหน้า แล้วก็ได้เป็นตัวไฟ Daytime Running Light ครับเป็นเส้นนี้ ไฟตัดหมอกด้านล่าง เป็นแสงสีขาวได้เป็นไฟ LED มาครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียม แล้วก็กันชนหน้าตัดสีกับตัวสีดำ black gloss นะครับ เป็นขาวตัดดำครับ มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ขนาดแม็กและยางครับ ยางตรงนี้เป็นยางมิชลินปี 2021 ครับ ขนาดยางอยู่ที่ 235 45 R18 ครับ เป็นแม็กขอบ 18 เป็นแม็ก two-tone ครับ เป็นแม็กสีเทากับสีเทา metallic ครับ อัลลอยของเดิมโรงงานเลยนะ มาถึงด้านข้างครับ กระจกมองข้างตรงนี้ปรับและพับไฟฟ้าครับ ได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ได้กล้อง Honda Lane Watch มาครบ มือเปิดประตูครับ เป็นโครเมียม แล้วก็ปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกตรงนี้ มาดูแผงข้างประตูและโครงสร้างหลักกันครับ แผงข้างประตูเป็นหนังครับนะวัสดุเป็นหนังนะ ตัวฐานที่เปิดประตูเนี่ยฐานมือเปิดเนี่ยเป็นลายไม้ มือเปิดเป็นโครเมียม ได้ลำโพงเสียงแหลมมาครับ มาดูโครงสร้างหลักครับ เม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆ ดูเพจตัวรถครับมา เพจตัวรถครับ นี่อันนี้เป็นหมายเลขตัวถังรถยนต์ อันนี้เป็นหมายเลขเครื่องยนต์รหัสเครื่อง R20 ครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,000 ซีซีครับ ดูด้านหลังกันบ้างครับ แผงข้างประตูก็ยังเป็นหนังเช่นเดียวกันด้านนี่ครับ แล้วก็ตัวมือเปิดกับตัวฐานมือเปิดเป็นลายไม้มือเปิดเป็นโครเมียม ได้ไฟส่องสว่างทุกบานนะประตูด้านล่างอ่ะ ด้านหลังก็มีม่านมาให้ด้วยเนี่ย มีม่านมาให้ ดูโครงสร้างหลักครับ นี่เลย ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆเลยครับ นะครับมาดูด้านหลังกัน ตัวนี้ไฟเบรกได้มาเป็น LED ครับนะได้มาทั้งหมด3ตำแหน่งตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2และตำแหน่งที่3บนนี้ครับ ได้ตัวกล้องถอยมา แล้วก็กันชนด้านล่างนะครับดูเหมือนมีสเกิร์ตนะตรงนี้เป็นแถบคิ้วโครเมียมได้ไฟทับทิมมาเดี๋ยวมาดูโครงสร้างหลัก ด้านหลังกันบ้าง นี่เลยครับเม็ดอาร์ค นี่ครับสวยๆเดิมๆเลยครับ ดูน็อตครับ ไม่เคยแกะเลยครับอีกฝั่งบ้างครับมา นี่เม็ดสุดท้ายของตูดตัวตูดนะแล้วก็ น็อตฝากระโปรงครับ ฝากระโปรงท้ายนะ มาซุ้มยางอะไหล่ เครื่องมืออยู่ครบล้ออะไหล่เป็นล้อแม็กซุ้มเดิมเลยเนี่ย นะครับเครื่องมืออยู่ครบทุกอย่างสวยงาม ไปดูด้าน ขวาของตัวรถกันบ้าง นี่เป็นประตูหลังด้านขวาครับ นี่ครับโครงสร้างหลัก ตะเข็บเม็ดอาร์คครับ เดิมหมด ถือว่าสวยนะผ่อนเดือนละ 8,500 ไม่จองไว้ได้ยังไงคันนี้อย่าให้พลาดนะครับ นี่ครับมือเปิดประตูหน้ามีตัวปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกแล้วดูแผงข้างประตูครับ กระจกออโต้บานฝั่งคนขับ memory เบาะเซตได้2ตำแหน่ง ดูโครงสร้างหลักครับ นี่ สวยงามมากครับ ถ้าคลิปนี้ปล่อยแล้วนะแล้วใครได้ดูคลิปก่อนนะบอยแนะนำเลยครับทักเข้าหาบอยเลยครับรีบจองก่อนเลยคันนี้จอดไม่นานแน่นอน นะครับเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องยนต์กันครับไป มาครับมาชมหน้าห้องเครื่องกัน ฝากระโปรงเป็นโช้ค นี่ก่อนดูนี่ก่อนเลยนี่ดูน็อตเนี่ย เพื่อน นี่น็อต body ตะเข็บข้างเม็ดอาร์คข้าง คานไฟ ดูน็อตเลยครับนี่ดูคานครับดูเม็ดอาร์ค ดูน็อตเลยครับ รถคันนี้สวยกริบทั้งคันจริงๆน็อต body ตำแหน่งสำคัญไม่เคยมีถอดเลยดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,000 ซีซีครับตัวนี้ Accord ก็ผลิตตัวนี้มาจะมีเครื่อง 2.4 กับ 2.0 นะสำหรับตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ 2.0 เครื่องยนต์ยังสวยๆอยู่เลยครับไม่มีเยิ้มนี่ดูขอบพวกนี้ไม่มีเยิ้มเลยสวยๆเลยน่าสนใจจริงๆใครสนใจวันนี้บอยแนะนำเลยว่าสวยมากจริงๆครับเดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารกันครับไปดูความสวยงามของห้องโดยสารกันคันนี้สวยทั้งคันไป เข้าไปอยู่ภายใน Honda Accord คันนี้กันแล้วนะครับคันนี้เป็นภายในสีดำนะแล้วก็เป็นพวกคอนโซลลายไม้ดูด้านบนก่อนเลยครับตรงนี้วัสดุตรงนี้เป็นหนังนะคุณภาพของหนังเขาเนี่ยไม่มีรอยแดดเลียไม่มีรอยแตกร้าวเลยครับไม่มีรอยขูดขีดเลยสวยครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกลายไม้แล้วก็นี่เป็นลิ้นชักใส่ของครับอุปกรณ์คู่มือการใช้งานทุกอย่างอยู่ครบ มาถึงเบาะครับ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสาร เพื่อนๆดูเบาะดิครับ ดูลายของเบาะนี่ไม่มีรอยแตกลายเลยครับสวยๆเลย นะที่เท้าแขนตรงกลางครับ เป็นหนังครับ พอเปิดมาปุ๊บเนี่ย ได้อะไรมาบ้าง ที่ใส่ของ ช่อง power outlet HDMI USB ครับ ตรงนี้ สวยครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่วางแก้ว ที่วางแก้วได้ 2ตำแหน่งครับ นี่ก็เป็นที่เดี๋ยวบอยกุญแจส่วนใหญ่กุญแจวางตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงเกียร์ครับ เกียร์ก็มีstep เกียร์ตั้งแต่ตัว L ตัว D3 ตัว D ตัว N ตัว R ตัว P ครับ คอนโซลเกียร์เนี่ย ตรงนี้เป็นสีดำ black gloss นะ แล้วก็กรอบเกียร์เป็นโครเมียม ตรงนี้เป็นม่านหลังไฟฟ้าครับอ่ะกล้องจับภาพไปที่ด้านหลังได้เลยครับบอยกดม่านหลังไฟฟ้าให้ดู เป็นม่านหลังไฟฟ้าครับ มาถึงคอนโซลต่อมาครับ ตรงนี้เป็นกดเปิดอย่างนี้นะ เป็นช่อง power outlet ครับ แล้วก็ที่ใส่เศษเหรียญตรงนี้ได้ที่ใส่เศษเหรียญแล้วก็ นี่ครับ ที่ใส่ของครับ ได้นิดหน่อยแล้วก็มีช่อง USB มา ให้ แอร์ครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอล auto เป็นแบบ dual zone ครับ แบ่งซ้ายแบ่งขวาครับ อุณหภูมิเนี่ยนะครับ ปรับซ้ายปรับขวาได้ หรือจะกด sync กันก็ได้ครับ sync กันก็ได้แบบนี้ มาถึงหน้าจอวิทยุครับ รายละเอียดตัวหน้าจอคล้ายๆเหมือนตัว Civic FC เลยนะ ก็รายละเอียดก็มี audio มีข้อมูล มีสมาร์ทโฟนเชื่อมต่อโทรศัพท์ แล้วก็รายการแอปพลิเคชันครับนี่ กดมาให้ดูครับ มีตัวดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ มีเบราว์เซอร์ครับ ใช้ได้ตัวนี้หน้าจอ ส่วนด้านบนเนี่ย เวลาไปเข้ากล้องถอยปุ๊บเนี่ย มันก็จะดูภาพกล้องถอยด้านบนด้วย หรือว่าจะเป็นตัวเปิดวิทยุเห็นไหมครับ จะขึ้นแสดงผลตรงหน้าจอนี้ด้วย Honda Lane Watch ก็ทำงานที่หน้าจอนี้ มาครับ เดี๋ยวปิดก่อนมาถึงพวงมาลัยและเรือนไมล์ครับ ตัวนี้พวงมาลัยครับ ฝั่งซ้ายมือ เป็น multifunction ปุ่มวางสายรับสายโทรศัพท์ ตัวนี้ก็กดเพื่อขึ้นหน้าจอตรงกลางได้ครับ กดเลือกได้ตัวนี้ ฝั่งขวามือเป็น Cruise Control ครับ พวงมาลัยหุ้มด้วยหนัง ด้านบนนี่เป็นลายไม้ ที่หน้าจอเรือนไมล์ครับ รถคันนี้วิ่งไป 188,385 กิโลครับ รถคันนี้อายุรถ 6 ปีวิ่งไป180,000ก็ตกปีละประมาณ 30,000 โลกลางๆครับ ไม่ได้เยอะไปแต่ก็ไม่ได้น้อยเกินไป ถือว่าอยู่กลางๆครับตัวนี้ ตัวเบาะ ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสาร แต่สำหรับฝั่งคนขับเนี่ย จะมีตัว memory เบาะนี่ครับอยู่ตรงนี้ memory เบาะเดี๋ยวไว้ท่านผู้ชมถ้าเข้ามาดูเดี๋ยวบอยลองเซตที่ดูนะครับ สามารถเซตตำแหน่งเบาะได้ มาดูด้านบนกันครับ ม่านบังแดด ได้กระจกสองหน้ามา ได้ที่ใส่แว่นตา ไฟสองแผนที่ได้มาสองตำแหน่ง แล้วก็ผ้ามันแดดฝั่งผู้โดยสาร ได้กระจกสองหน้ามา หลังคาเพดานสะอาดครับ feeling นั่งอยู่ในรถขณะสตาร์ทเครื่องเนี่ยบอยรู้สึกว่าน่าจะมียางแท่นเครื่องบางตัวนะครับ น่าจะเสื่อม เพราะมันมีแรงสะท้านมา เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวบอยดูแลและจัดการให้ ไปครับ เดี๋ยวไปชมผู้โดยสารตอนหลังกันครับ เข้ามาอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังกันแล้วครับ ดู legroom มาดีเหลือๆเลย Accord มันกว้างอยู่แล้วล่ะ ดู headroom ครับ นี่เหลือๆเลย หมอนรองศีรษะรองรับสำหรับผู้โดยสาร3ตำแหน่ง ถ้านั่งกัน2คนนี้ก็กางตรงนี้มาเลย ได้เป็นที่เท้าแขนและที่วางแก้วด้วยครับ มีช่องเปิดไปสำหรับหยิบของข้างหลังได้ด้วย แต่ตอนนี้กุญแจล็อกอยู่ เดี๋ยวใช้กุญแจตัวหน้าไข ก็ feel ดีครับ นั่งดีมีแอร์หลังให้นี่ แอร์หลังก็อุณหภูมิก็เย็นสบาย ไฟอ่านหนังสือ2ตำแหน่งได้มาทั้งซ้ายและขวาสำหรับผู้โดยสารตอนหลังก็จะมีม่านบังแดดตัวนี้มาให้ด้วย feel ดีครับ นั่งดีสิ่งอำนวยความสะดวกด้านหลังก็ถือว่าสบายได้แอร์ได้อะไรมานะครับ เดี๋ยวมาทดลองขับกันการขับขี่จะเป็นอย่างไรไปชมครับป่ะมาครับ เดี๋ยวเรามาลอง test drive ลองขับขี่กัน ลองดูที่ว่าการขับขี่จะเป็นอย่างไร ช่วงลงช่วงล่างเวลาขับแล้วมีอะไรหลวมบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวลองปล่อยรถไหลเบาๆเลยครับแล้วยกซ้ายยกขวาครับ นี่เห็นไหมครับยังแน่นอยู่เลยไป ลองขับกันดู 2.0 เครื่องยนต์ 2,000 ซีซี กำลังดีเลยสำหรับจะว่าจะวิ่งในเมืองหรือวิ่งต่างจังหวัดนะครับ ใช้ได้เลยตัวนี้ ช่วงล่างเงียบครับ ยังเงียบอยู่เนี่ยลงทางขรุขระก็ไม่มีคอกแคกเลย พอเปิดไฟเลี้ยวครับ Honda Lane Watch ทำงาน ตรงหน้าจอครับมีเส้นแบ่งระยะให้ดูด้วยระยะความปลอดภัย เดี๋ยวเรามาดูช่วงจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์กันดูบ้างครับ นี่ครับลองดู เปลี่ยนเกียร์ smooth ครับ ถือว่าใช้ได้ครับไม่มีกระชากไม่มีกระตุกครับ เยี่ยมเลยการขับขี่คันนี้ ทัศนวิสัยในการมองถือว่าดีมากนะแล้วก็ ช่วงลงช่วงล่างถือว่าโอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นหอยดูกันครับช่วงล่างใต้ท้องเป็นอย่างไรไปชมกันครับไปมาครับเดี๋ยวเรามาชมใต้ท้องของเจ้า Honda Accord คันนี้กันครับ นี่เลยครับมาดูใต้ท้อง นี่ดูโช้คก่อนเลยท่านผู้ชม ครับโช้คแห้งๆเลยครับไม่มีรอยรั่วเลยครับ อันนี้คือคานครับเนี่ย สวยเลยเนี่ย มา โช้คฝั่งนี้มั้งครับ นะครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันเลยครับแผ่นซับใต้ท้องดูใต้ท้องนี่สวยๆเลย นี่ครับแทงเครื่อง นะครับ แห้งๆเลยอ่ะดูโช้คครับ ดูยางเพลาขับครับ นี่ นิ่มๆเลยเนี่ยอีกฝั่งกันบ้างครับ ครับตัวโช้คหน้าด้านซ้าย ดูอย่างเขาขับครับ บูทยางทุกอย่างโอเค สวยสมบูรณ์ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันครับ คันนี้ผ่อนถูกมากเป็นเจ้าของได้ สนใจคลิปนี้ต้องดูเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Honda Accord คันนี้สวยๆ แบบนี้ต้องรีบคว้าไว้เลยครับสำหรับคันนี้ครับเป็น Honda Accord ปี 2018 เป็นตัว 2.0 EL ดูคลิปมาแล้วรอบคันลองทดลองขับ test ได้ดูช่วงล่างทุกอย่างหมดแล้ว อยากเป็นเจ้าของนี่เลย QR Code Boy แอดไลน์ QR Code Boy ครับได้เป็นเจ้าของคันนี้แน่นอนครับ มาสำหรับคันนี้บอยมีราคาพิเศษมาให้ท่านผู้ชมนะครับ คันนี้บอยขายท่านผู้ชมเพียง 499,000 บาท หาที่ไหนได้ Accord ปี 18 ขาย 499,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,500 บาทครับ ได้เป็นเจ้าของคันนี้ รีบทักไลน์มาเลยครับ เห็นคลิปแล้วรีบทักมาเลยนะครับ ได้เป็นเจ้าของก่อนใครแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com